You a fool's gold. Yes, I did. Yes, I did.
สวัสดีครับผมต่อนะครับมาหายกันไปนานครับสำหรับคลิปการทำรถ คลิปนี้พอดีมีลูกค้าส่งมา ให้อัปเกรด1คันครับ C24-1 ทำสีใหม่ อัปเกรดช่วงล่าง เต็มระบบพร้อมชุดไฟ นี่ครับรถเดิมๆก็เป็นทรงนี้ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูทีครับ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายเป็นช่วงๆตอนทำอยู่ ไม่ได้ถ่ายแบบยาวๆนะครับ เพราะว่ามันเกะกะ เวลาตั้งกล้องมันเกะกะ คลิปจะยาวเกิน เดี๋ยวถ่ายให้ดูเป็นช่วงๆ คันนี้ถ้าเสร็จ ก็คงจะสวยครับ สวยกว่าเดิมเยอะ เดี๋ยวรอชมกันได้เลย นะครับตอนนี้ก็ ทำสีเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ใส่คานหน้าคานหลังครับ เดี๋ยวปรับอีกนิดหน่อย แล้วก็ลงเกียร์ สวัสดีครับผมต่อนะครับ คลิปนี้ ส่งงานครับ WPL c24-1 อันนี้ส่งมาเปลี่ยน ชุดไฟ ทำสี แล้วก็เปลี่ยนช่วงล่าง ทั้งหมด มาดูเรื่องสีก่อนครับ สีเป็น สีดำเงา ของซามูไรนะครับ แล้วก็ เคลือบด้วยแลกเกอร์ 2K ก็ได้ประมาณนี้ครับ เงาที่สุดแล้ว เท่าที่จะทำได้ ส่วนลาย เดี๋ยวลูกค้าเขาจะไปติดเองนะครับ พวกลาย ข้างรถเนี่ย ภายนอกก็จะมีนี่ครับกันชน อลูมิเนียม 1 ชิ้น ก็มี พื้นสแตนเลส ก็น่าจะหมดเลยครับภายนอก มาข้างล่างก็จะเป็นล้อครับ ล้อเดิมทำสีใหม่ ทำสี silver แล้วก็ตัวนี้เป็นยาง ที่ ลายดอกเหมือน1:10นะครับ เอามาใส่กับ WPL 1:16 ยางลายนี้ไม่มีขายใน Shopee นะครับ Lazada ก็ไม่มี ผมซื้อมาจากในกลุ่ม Facebook ยาง จะเล็กกว่าเดิมหน่อย แต่วิ่งดีนะครับ สวยเลย แต่ขอบมันจะหลุดนะครับ เพราะว่า ขอบมันนิ่ม ขอบมันเข้าไป ลึกกันหน่อยครับ ลึกพอดี แต่ยางมันนิ่ม ต้องใส่กาวร้อน ถ้าเป็นล้อเดิมอย่างนี้นะ ต้องใส่กาวร้อนช่วย หรือไม่ก็เป็นล้อพวกบิดล็อกอะบิดล็อกจะสนิทกว่า เพราะมันขัน ล็อกหนีบ ขอบยางเอาไว้ อันนี้ล้อเดิมมันไม่มีอะไรหนีบครับ มัน ใช้ความเป่งของยางเนี่ย เบ่งออกมา ถ้ายางนิ่มเนี่ย มันจะหลุดขอบ นี่ครับช่วงล่าง คันนี้เป็นช่วงล่างเกียร์1 speed นะครับเฟืองเหล็ก แล้วก็แขนลิงเป็นหัวพลาสติก ตัวแกนเป็นเหล็กชุบโครเมียม เพลากลางเหล็ก คานหน้าคานหลังเป็นอลูมิเนียมเฟืองในเป็นเหล็ก ก็ประมาณนี้ครับ คันชักเลี้ยว ด้านหน้า ขา servo เยื้องเพื่อหลบนะครับ เวลายุบมันจะไม่ติด แขนตัวนี้ ต้องซื้อต่างหากนะครับ เพราะว่าถ้าซื้อในชุดมันมาเนี่ยมันจะเป็นแขนสั้นมาให้ แล้วถ้าเป็นแขนสั้นเนี่ยมันจะมาชนกับหัวเพลาเนี่ยพอดีเลย หัวคานหน้าเนี่ยมันจะมาติดตรงนี้พอดีเลย ตัวนี้ต้องซื้อแยกมา ต่างหาก ก็ประมาณนี้ครับ ช่วงล่าง ทางหลังนี่เป็นตะกั่วนะครับถ่วงน้ำหนัก body ให้มันยุบๆหน่อยเวลาวิ่ง ให้มันเหมือนรถจริง ล้อ ถ่วงน้ำหนักไป แต่ถ่วงไม่ได้หนักอะไรมากมายนะครับเพราะว่า ถ้าหนักมากเนี่ย มันจะมากิน แรง ไอ้น็อตตัวหนอนนะครับมันจะคลายเร็ว ถ้าล้อหนักเกินไปนะครับ ต้องถ่วงแบบพอดีพอดีอ่ะ ส่วน คันนี้นะครับต้องบอกลูกค้าไว้ก่อน มันจะต้อง ขัน พวกน็อตตัวหนอนเนี่ยเป็นการตรวจเช็คนะครับถ้าเล่นบ่อยนะ เราต้องตรวจเช็คน็อตตัวหนอนนี่ว่ามันคลายหรือเปล่า น็อตตัวหนอนเพลากลางนะครับ ต้องคอยตรวจเช็คเพราะว่าผมจะไม่ใส่ กันคายไม่ใส่กาวร้อนอะไรทั้งนั้น เพราะว่าถ้าใส่ไปเนี่ย เวลามันเสียมันแก้ไม่ได้เลยครับต้องทิ้งอย่างเดียว เพราะมันขันไม่ออก ถ้ารูดก็ขันไม่เข้า จบเลยต้องสว่านชัยเปลี่ยนอย่างเดียวครับถ้าใส่พวกกันคายกับกาวร้อนอะ น็อตแขนพวกนี้ ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ครับเพราะว่า น็อตตัวเมียเนี่ยมันเป็นน็อตแบบน็อตกันคายอยู่แล้วมันจะหนืด มันจะมีคายก็น็อตตัวหนอนเนี่ย ส่วน น็อตตัวหนอน ในคานนี่ มันขันมาเลยครับ ขันมาตั้งแต่ ซื้อมาเลย ผมคิดว่ามันจะใส่กันคายมาแล้วแหละ ส่วนมากมันจะใส่กันคายมาแล้วมันก็แน่นมาก เลยไม่ต้องเป็นห่วงมันเท่าไหร่ ไอ้ช่วงชุดเนี้ย แต่ถ้าเสียก็อาจจะต้องเปลี่ยนทั้งแถวนะครับ เปลี่ยนทั้งแกนเลยเพราะว่ามันจะขันไม่ออก ข้างล่างก็หมดแล้วครับมีเท่านี้ ส่วนเรื่องชุดไฟนะครับชุดไฟคันนี้เป็น Quick Run 60A นะครับของ Hobby Wing อยู่ตรงนี้ นะครับเจาะต้องเจาะเบาะนะ เจาะเบาะหลบ สปีดหน่อยนึง ถ้าไม่เจาะเนี่ยติดครับ นี่สปีดอยู่งี้ นี่ครับ สปีดจะซ่อนอยู่ใต้นี้ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ย แบต มันจะ อยู่ลักษณะนี้นะ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู นี่ครับ แบตเตอรี่ จะอยู่ในลักษณะนี้ 900 มิลลิแอม ใหญ่สุดเท่าที่จะลงในช่องนี้ได้เลยครับ ถ้าใหญ่กว่านี้ใส่ไม่ได้ ต้องใช้ตู้แครี่บอย ปิดแบตแทนถ้าใหญ่กว่านี้ ใหญ่ไปก็วิ่งไม่ดีครับหนักแบต นี่จะอยู่ลักษณะนี้ ครับแล้วก็เดี๋ยวจะบอกก่อน ฝาตัวนี้เนี่ย มันยังใหม่อยู่นะครับ เขี้ยวล็อกด้านล่างเนี่ย มัน แน่นสนิทมาก ถ้ากดแล้วดังก๊อกลงไปเนี่ย มันจะเปิดยาก ผม แนะนำให้ ปิดแค่นี้พอไม่ต้องกด แต่ถ้ากดบ่อยๆมันก็หลวมครับแต่ตอนนี้มันยังแน่นอยู่ เลยปิดแค่นี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวถ้าลงไปแน่นเนี่ยตอนงัดออก เดี๋ยวหูตรงนี้แตก พลาสติกมันยังใหม่อยู่ครับ มาตอนนี้ก็ มาดูรีโมทครับ รีโมทตัวนี้เนี่ยมันจะมี4 channel 3 กับ 4 เราไม่ได้ใช้ครับเพราะว่าไม่ได้ต่อไว้ 3 กับ 4 เนี่ยจะเป็นแบบกดเปิดปิดนะครับ channel 3 4 กดเปิดปิด อันนี้ไม่ต้องใช้มัน ส่วนด้านล่างนี้ผมตั้งให้แล้วไม่ต้องไปเปลี่ยนมันครับ ระบบเลี้ยว เดินหน้าถอยหลังเนี่ย มาดูตรงนี้ 4 ปุ่มนี้ เป็นการบิดนะครับ เป็นการปรับความละเอียด ตัวนี้เป็น trim เดินหน้าถอยหลังนะครับ ตั้งให้ค่า0ไว้ ถ้า speed มันร้องตีดตีดตีดให้มาหมุนตรงนี้ เป็นค่า0แล้ว speed มันจะเงียบ ตัวนี้ผมตั้งไว้แล้วปกติอยู่ระดับ0มาอันขวาอันนี้เป็น steering เวลารถวิ่งกินซ้ายกินขวา มาปรับฝั่งนี้ แต่รถสเกลเนี่ย ออฟโรด ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ เพราะว่ามันต้องคอยเลี้ยวตลอด แล้วก็มาด้านล่าง อันนี้เป็น EPA เป็นการปรับเปอร์เซ็นต์คันเร่งครับ ปรับไว้สุดเลยก็ได้ ผมตั้งไว้สุดเลย แล้วก็มาค่อยๆเร่งที่ไกลเอา ส่วนอันสุดท้าย อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์เลี้ยวครับ อันนี้ผมก็ตั้งไว้ค่าที่สมดุลที่สุดแล้ว ถ้าเลี้ยวมากกว่านี้มันจะลังกัน อย่าให้รถเลี้ยวจนลังนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว servo จะเสีย แล้ว ถึงมันจะอัปเกรดช่วงล่าง เป็นหัวเพลาขับที่ เป็นแบบกากบาทอะ ถึงมันจะดีกว่าของเดิมมันก็ ปรับให้เลี้ยวเยอะๆไม่ได้นะครับ เลี้ยวเยอะมากไปมันก็ขัดเหมือนกัน มันจะเลี้ยวได้ ประมาณเนี้ย มันก็เยอะอยู่ครับ แต่รถมันเป็นแบบ ขับสี่อะ ขับสี่แล้ว มันเป็นเฟืองเต็ดเฟืองเต็ดคือ มันจะล็อกตายตัวทั้งสี่ล้อเลย มันจะตะกุยพร้อมกัน แล้วพอมันตะกุยพร้อมกันเนี่ย ล้อหน้ามันจะแถ เพราะว่าล้อหลังมันดัน ซึ่งมันเป็น แบบนี้ทุกคันครับ แก้ไม่ได้ ถ้าจะแก้ก็ต้องทดเฟืองอะ ทดเฟืองก็ลำบากครับ เพราะว่ามัน ไม่มีขาย ทำให้ ล้อหลังเนี่ย หมุนช้ากว่าล้อหน้า หน่อยนึง แล้วล้อหน้ามันจะตะกุย ให้หน้าไม่แถ หรือ ไม่ก็ แก้อาการแถโดยการใส่ เฟืองท้ายธรรมดานะครับ แต่มันก็ดีหรือเปล่า อันนั้นไม่รู้นะ กลัวมันจะหลวมไป ผมก็ไม่เคยใส่เหมือนกัน เฟืองท้าย WPL ตัวที่เป็นแบบธรรมดาที่มีเฟืองดอกจอกอะ ที่เป็นแบบหมุนอิสระครับ มันมีขายอยู่200กว่าบาท แต่ไม่เคยใช้เหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันลื่นขนาดไหน ถ้ามันลื่นมากไปเนี่ย เวลารถติดลมมันจะฟรีข้างเดียว อาการของเฟืองท้ายธรรมดาจะเป็นประมาณนั้น ครับก็มีประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิป ผมให้ดู ลองวิ่ง หน่อยหนึ่งสำหรับคันนี้นะเทสวิ่งให้ดู สักหน่อยหนึ่ง เกือบลืมบอกเลย อันนี้จะเป็น ประแจขัน ประแจ L นะครับขัน น็อต ตัวหนอนแล้วก็มีน็อตตัวหนอนสำรอง ไปให้2ตัว ส่วนพวกสน็อกเกิลกับกระจกข้างเนี่ยผมจะใส่ไปในกล่องแบบนี้ เพราะว่าตอนขนส่ง ไม่ควรมีอะไรโดออกมาจากนอกตัวรถ ขนาดล้อเนี่ยจริงๆแล้วผมจะถอดไปนะ แต่เรื่องของเรื่องเนี่ย มันฟิตมากเลย เสียบแล้วมันดึงออกยากก็เลย ไม่ถอด แต่จะแพ็คให้หนากว่านี้ กันล้อหักด้วยครับ ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไป ไปละ